สวัสดีครับ มาชมอีกคลิปหนึ่งครับ ติดตามบ่อดินของ ร้อยสี่สิบครับ กับรถดำ แรงๆ ก็ตักใส่ อีซูเดก้าครับ หก เอช เค หนึ่ง ครับ เครื่องโรโบคอปนะครับ เครื่อง สองร้อยสี่สิบ แรงม้า ครับ จากรถ บุรีรัมย์ครับ อู่ร้านกำนันสุด ก็มาชมความแรงครับ ก็เป็นเดก้า หัวสูงครับรุ่นใหม่ หกตักครับ พอดีหกตัก ทางหนึ่งเดิมนี่หกตักพอดี เดี๋ยวพาไปดูทางหนืดๆดูรถบืนตรงนี้ครับ ครับทำทางหนืดแบบนี้จะรอดไหม ระดับ หก เอช เค ผมพามาดู ครับ เครื่องใหญ่ที่สุดแล้วครับในงาน ถ้ารอดนี่โอ้รถแรง แต่ว่าข้อเสียเปรียบคือมันเป็นเครื่องเล็กนะครับ ไม่ใช่เครื่องเล็กครับ ล้อเล็ก ล้อเล็ก ตรงยางเก้าแรง คันนี้ก็เป็นเครื่องคอมมันเร็วนะครับ เครื่องของโรโบคอป แต่ว่าคันนี้เป็นเดก้าครับ หกสูบใหญ่ เครื่องรุ่นใหม่ครับ ยี่สิบสี่ วาล์ว หกเกียร์เดินหน้าครับ หกตักนี่ ก็เยอะแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า รอชม โอ้เราคนนั้นรถฝาแฝดนี่ ครับ มองไม่เห็นแล้วครับ มันย้อนแสง รอรถลงมาข้างล่าง ไปครับ สุดท้ายแล้ว ลุงกี้สุดท้าย ก็เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับนี่ เทอร์โบของมันเร็ว ไปครับดู ออกตัว โอ้ไปเนิบๆเลยครับ ดูครับคานหน้าก็เกรดพื้นแล้ว ไปเนิบๆ ครับ แรงจัดครับ โอ้แรงเลยนี่ ค่อยก็ไปแล้ว เฟืองได้ครับ ก็อู่ร้านกำนันสุดนะครับ อู่ดาบเกม ก็ขึ้นอย่างสบายสบายเนิบๆ โอ้หนืดได้เลยนี่ รถแรงอ่ะ โอ้แรง ก็เก็บทางกลับบ้านนะครับ ก็วิดีโอชุดนี้ก็จบด้วย ดู สองร้อยสี่สิบ ขึ้นบ่อครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ